จ้าทุกคน มื้อนี้อ๋อมแอ๋มก็ได้ขายเครื่อง Samsung Galaxy เอ ห้าสาม ห้าจี เนาะแต่ว่ามื้อนี้เด้อจ้าจะมาสอนทุกคนเนาะบอกวิธีการเข้า Gmail จ้ะทุกคนจ๋าแบบนี้นะจ๊ะเผื่อว่าหลายๆคนนะคะที่ยังไม่รู้วิธีการลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google ของเรานะคะนี่ไปดูกันเลย ก่อนไปดู กดติดตาม กดหัวใจให้อ๋อมแอ๋มนำเด้อจ้า พอเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะคะ ต้องมั่นใจก่อนว่าทุกคนเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi หรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าที่ Play Store ลงชื่อเข้าใช้แบบนี้เลย หลังจากนั้นขึ้นหน้านี้นะคะ ทุกคนกดคำว่าสร้างบัญชีนะคะ กดเลยสำหรับตนเองค่ะ ต่อไปใส่ชื่อนามสกุล ใส่ชื่อนามสกุลเสร็จแล้วต่อด้วยวันเดือนปีเกิดนะคะสำหรับปีเกิดนะคะ ใส่เป็นปีคริสตศักราชแบบนี้เลย แล้วกดถัดไปจ้า หน้านี้จะมีอีเมลให้เราเลือกนะคะ เราสามารถเลือกที่ระบบอีเมลของคุณนั่นเองนะคะ เราจะสร้างเองก็ได้หรือเลือกตามนี้ก็ได้นะคะแหมก็จะเลือกอันนี้นะ กดถัดไปได้เลย ใส่รหัสผ่านนะคะ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วกดถัดไปได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ กดถัดไปได้เลยนะคะ นี่กดยอมรับค่ะ กดเพิ่มเติม กดยอมรับค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการสร้างบัญชี Google ของเรานั่นเอง เห็นไหมคะทุกคนว่าง่ายมากๆเลยนะคะ นี่พอเราได้อีเมลมาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็สามารถโหลดแอปโหลดโปรแกรมได้ทุกอย่างได้เลยค่ะ ง่ายๆ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวจะเอาเทคนิคดีๆแบบนี้มาฝากทุกๆคนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย เสร็จแล้วขึ้นหน้านี้มาระบบจะแจ้งว่ามีอีเมลให้เราเลือกนะคะ กับสร้างบัญชีอีเมลของคุณนั่นเองนะคะ เราจะสร้างเองก็ได้หรือเลือกตามนี้ก็ได้นะคะแหมก็จะเลือกอันนี้นะ กดถัดไปได้เลย ใส่รหัสผ่านนะคะ เมื่อใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วกดถัดไปได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ กดถัดไปได้เลยนะคะนี่กดยอมรับค่ะ กดเพิ่มเติม กดยอมรับค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการสร้างบัญชี Google ของเรานั่นเอง เห็นไหมคะทุกคนว่าง่ายมากๆเลยนะคะ นี่พอเราได้อีเมลมาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็สามารถโหลดแอปโหลดโปรแกรมได้ทุกอย่างได้เลยค่ะ ง่ายๆ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวจะเอาเทคนิคดีๆแบบนี้มาฝากทุกๆคนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย